โอ้ ข้าวหมูปิ้งหมูนุ่ม เรียวแมทอยู่ กำลังดูโยมอยู่ อะไร ไม่เป็นไร พอพอพอละพอละ
อะไรคะ
ฮะ
อะไร
อะไรคะ ไม่ต้องกลัวพระมา มีเรื่องดีทั้งนั้นแหละเดี๋ยว
ค่ะ
เอาข้าวมาให้กินแบ่งกัน
อ๋อ
แล้วโยมขายถ่านเหรอ
ค่ะ
ผ่านมา แล้วนี้เป็นเป็นบ้านใครอีกหลังหนึ่ง
บ้านใครไม่รู้เจ้าของเขาไม่อยู่
อ๋อแล้วที่นี่อยู่กันกี่คน
อยู่กันแค่สองคนพี่น้องสองตายาย
สองคนเหรอ เดี๋ยวจะเอาข้าวมาให้กิน
โอ้ <laughs> เรียกที่กำลัง อ๋อ
เอาเอาเก้าอี้นั่งนั่งนิดนะ
นั่งนั่งนั่งค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาให้พระนั่ง
อ่า เอาเอา เดี๋ยว
ค่ะไม่เป็นไรค่ะนั่งเกินก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยว จะมาอยู่สระบุรี
อ๋อ
อยู่ เดี๋ยว
ว่า
อ๋อ ย้อนแสงเหรอ
ไม่เสีย
ตรงนู้น เดี๋ยวโยมงั้นจะหัน
ค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะอยู่นั่งไหนก็
เออหันหันนี่ก็ได้ คุยนิด
แต่ครับนั่นเอง
คุยเรื่องธรรมะธรรมโมหน่อย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เพื่อจะได้ชี้ทางด้วยส่วนหนึ่ง
ขยับมา ได้
ค่ะ
ขยับขยับใกล้
ถ้าโยมสงสัยก็มานั่งก็ได้มานั่งนี้สงสัยก็นั่งดู
ค่ะ
รับรองได้มาดี
ค่ะ
<laughs> มาดี อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อายุหกสิบเก้าค่ะ
โอ้หกเก้า แล้วไปรักษาศีลบ่อยไหม
<laughs> เรื่องศีลนี่ไม่ค่อยได้ไปแต่นานๆจะไปสักทีนึง
เหรอ จริงๆ ถ้ามีการภาวนานะ
จ้ะ
จะเป็นกำไรชีวิต
อ๋อ
ทำแล้วนะ ใจเบาสบายและสดชื่นด้วยนะ แต่ถ้าเราไม่มีภาวนานานๆนะ ชีวิตโลกมันวุ่นวายไง มันทำให้เราเก็บ ไอ้เรื่องจุกจุกจิกจิกจุกจิกพอนานๆเข้ามันก็เลย
อ๋อ
เห็นไหมตอนเราเป็นเด็กโยมนึกดูนะ เราสุขกว่านี้เยอะ
จ้า
สบายใจกว่านี้เยอะ
จ้า
เหมือนกับเราไม่ต้องแบกโลกใช่ไหม
จ้า
แต่ตอนนี้อะ อะไรก็ มันมันต้องมารับรู้ แล้วก็ต้องมารับผิดชอบด้วย เนี่ย มนุษย์เลยพอโตขึ้นเริ่มทุกข์ เอาตอนเป็นเด็กโยมโยมทุกข์ไหมล่ะ
จะว่าทุกข์ก็ไม่ก็
นะ
ก็ทุกข์กันเนาะเรียนหนังสือก็ไม่ค่อยได้เรียนเพราะว่าพ่อพาเข้าป่าเข้าดงอย่างเงี้ยไม่ได้เรียนเมื่อก่อนก็โรงเรียนก็ไม่ค่อยเข้มงวดอย่างทุกวันนี้ ก็ไม่รู้ไม่รับผิดชอบอะไรก็คือว่าไม่ไม่สบายนะ
ใช่ ไอ้ตรงเนี้ยสบาย
ตั้งแต่ยี่สิบมา
แน่ๆ
<laughs> ลำบากตลอด <laughs>
<laughs> ยี่สิบ ขึ้นมาวันนี้หกสิบเก้า
จ้า
โอ้ตั้งสี่สิบเก้าปีเห็นไหม
ค่ะ
แต่อาตมาก็เหมือนกันอาตมาห้าสิบเก้า
อ๋อ
ก็อ่อนกว่าโยมสิบปี
ค่ะ
แต่อาตมาก็ไม่ได้คิดเยอะหรอกคิดแค่เจ็ดสิบก็พอแล้ว
อ๋อ
ก็เลยรีบ
อ๋อรีบจ้าอ๋อ
สร้างบารมี รีบสร้างความดี นำพาญาติโยมนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติ แล้วก็ ถ้าใครตักบาตรมาอาตมาก็เอา บาตรที่มีอะไรอาตมาก็มาแบ่งไปทั่วหมด
อ๋อ
ไปมาเยอะหลายจังหวัดแล้ว
ไปมาหลายจังหวัดแล้ว
โอ้ สามสิบกว่าแล้วมั้ง
เหรอ
อันนี้ในพรรษาเลยไปไกลยังไม่ได้ เดี๋ยวก็จะไป
จำวัดอยู่ที่ไหนคะ
สระบุรี
สระบุรีวัดสระบุรี
วัดพระพุทธแสงธรรม
โอ้วัดพระพุทธแสงธรรม
เป็นเจ้าหน้าจังหวัด ธรรมยุทธ
อ๋อ เป็นฝ่ายธรรมยุทธ์
เจ้าคุณพระสุนทรธรรมภาค ก็ โยมเคยกำหนดพุทโธไหม
ก็ตอนไปจำศีลนั้นเราก็เคยอยู่แต่กันนี้ไม่ค่อยได้ไป
แน่
เพราะว่า มันมันมัน
เห็นไหมเพราะว่ามันยาก
แมว
<laughs> แมว
แมวเขาเอามาปล่อยแล้วก็เลี้ยง
เหรอ
จ้า
แมวเยอะเหรอ
มีอยู่ ห้าหกเจ็ดตัว
แต่มันเกิดเร็วเนาะแมว
มันมันก็ซื้อยามาฉีดมันอยู่ตัวไหนฉีดไม่ได้ก็ปล่อยมันมีมีก็มันก็กลับมาอยู่ ก็ไม่รู้จะว่าไงอ่ะ คือ
เอางี้ ต่อให้โยมไม่ได้ไปวัด
จ้า
มีวิธีภาวนาแบบ คำสอนตรงๆเลย
ว่า
โยมตั้งนะโม สามจบก่อนเอาตั้งนะโมเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้โยม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครบสามจบไปยัง
จ้า
ทีนี้กล่าวตามนะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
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 ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังคัจฉา สรณังคัจฉามิ
ตะ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง จากนี้โยมได้ถือเอาคุณพระพุทธเจ้าแล้วนะนะโมสามจบ แล้วก็ได้ ถือสารณะ ที่พึ่งคือพุทธังสังฆฉามิ
ค่ะ
เราขอถือพระพุทธเจ้าเป็นสารณะ
ค่ะ
ธัมมังสังฆฉามิ
ค่ะ
ขอถือพระธรรมเป็นสารณะและสังฆัง สรณังคัจฉามิถือพระสงฆ์เป็นสารณะ จากนี้ไปโยมระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เขาเรียกเจริญพุทธานุสติให้กำหนดจิตภายใน แล้วกำหนดว่าพุท โธ พุท โธ พุท โธ จากนี้ไปโยมกำหนดภายในจิตนะ พุทโธไปเรื่อยๆโยมจะกวาดขยะจะซักผ้า
อ๋อ
จะทำอะไรก็ตาม
ให้ท่อง
ให้ ให้บริกรรมข้างในว่า
พุทโธ
โธ ทำแบบสบายนะ
อ๋อ
ถ้าเหนื่อยก็พัก
อ๋อ
พุทโธพุทโธเพื่อให้จิตเราอยู่กับ คุณของพระพุทธเจ้าจะได้มีกุศลหล่อเลี้ยงเรา และพอตกกลางคืนก่อนจะนอนนะแทนว่าโยมจะตั้งนะโมสามจบและกราบหมอนใช่ไหมทีนี้เรานั่งสมาธิ เนี่ยโยมจะนั่งพับเพียบก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้ และให้กำหนดทีนี้เป็นสมาธินิ่ง กลางวันนี้เป็นสมาธิเคลื่อนไหวเราพุทโธพุทโธไปสบายแต่พอกลางคืนปุ๊บ ทำสมาธินิ่งคือให้กำหนดหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุทเข้า แล้วก็โธ ออก พุทเข้า โธออกทีนี้การที่โยมจะบริกรรมพุทโธเนี่ยโยมจะหายใจแบบ แบบไหนที่ว่ากำลังสบายอย่างเช่นอาตมาหายใจว่าพุทขณะนี้พอดีแล้ว แล้วก็ออกโธ หรือบางคนต้องลึกหน่อยพุท โธ ทีนี้อยู่ที่โยมกำหนดว่าลมอยู่ตรงไหนแล้วสบาย ก็เอา กำหนดตรงนั้น และบริกรรมไปวันละสักสิบห้านาที ยี่สิบนาทีนะหรือวันไหนโยมทำได้นะโยมก็นั่งไปเลยเวลาจิตมันเข้านะ ใจสบายพอจิตสงบปุ๊บนะโอ้โห เหมือนกับไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์นะ เพราะจิตโยมกำลังอยู่ในฌานก็เรียกอยู่ในพรหมโลก
อืม
นะลองทำดูนะ
ค่ะ
พอทำเสร็จปั๊บ เวลาตอนถอนออกจากสมาธินะ จริงๆบางทีถ้าโยมทำสมมติได้ยินเสียงนกร้องบ้างเสียงสุนัขเห่าบ้าง อย่าไปสนใจเสียงแมวบ้างหรืออะไรมาโดนก็เฉยๆ ก็อยู่กับพุท โธไปเรื่อยๆทำไปจนกว่าใจสงบ นะวันนี้ไม่สงบไม่เป็นไร ออกมาก็แผ่เมตตาให้ใครให้พ่อให้แม่ แต่โยมต้องบอกชื่อนะข้าพเจ้าชื่อนางนี้
ชื่อนี้แล้วก็เอ่ยชื่อผู้เสียชีวิต
อ่า ขอแผ่บุญให้กับบิดาข้าพเจ้าชื่อ
อ่า
มารดาข้าพเจ้าชื่อระบุชื่อเลยนะ
นามส กุลชื่อนามสกุลป่ะ
อ่าอ่านามสกุลด้วย แล้วก็ให้กับตัวข้าพเจ้า อยู่เย็นเป็นสุขปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งปวง และให้ลูกหลานด้วยแผ่ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขให้บุญนี้รักษาลูกหลาน และสุดท้ายเจ้ากรรมนายเวร เราไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเราทำบาปอะไรมาหรือชาตินี้เราเคยฆ่าสัตว์อะไรมาแผ่ให้เขา บุญที่ข้าพเจ้าได้กำหนดภาวนามา ขอบุญนี้แผ่ให้กับบิดามารดา และกับตัวข้าพเจ้าและลูกหลานแล้วก็ เจ้ากรรมนายเวร โยมแผ่ไปทุกวัน ให้เขาอโหสิ นะให้อโหสิกรรม อย่ามีเวร กับเราแผ่ไปทุกวันทุกวัน แล้วใจโยมจะเบาขึ้น หน้าตาจะใสขึ้น ค่อยๆมีราศีขึ้น เอาโยมระลึกถึงพุทโธนี่คือ ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะอานิสงส์นี่โอ้โห
อ่า
พุทโธแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานโอ้ วันไหนจิตเนี่ย เมื่อวานอาตมานั่งกึ๊บพอเข้าปั๊บ สบายเลย กายอยู่นั่งอยู่ในในโลกนี้แต่ใจเนี่ย เหมือนไม่อยู่ในโลกนี้นะนิ่งสงบ เข้าไปลึกนั่งกึ๊บนั่งเฉย ที่เขาเข้าฌานทีโอ้โหยิ่งยิ่งนิ่งลึกเท่าไหร่ฌานก็ยิ่งแก่กล้าขึ้น แต่โยมก็ทำตามกำลังโยมนะได้เท่าไหร่โยมก็ทำนั้น
นั่งสมาธิเนี่ยพูดตรงๆแล้วมันคอยจะหงายเงือบ
อ่าสติต้องตั้งใหม่
อ่า
สติจะต้องตั้งให้รู้สึกตัวอยู่
อ่า
ง่วงก็รู้ว่าง่วงอย่าปล่อยไม่ไม่ไม่ได้
มันไม่งุบข้างหน้าแต่มันจะหงายไปข้างหลังเนี้ย
เหมือนกันหงายหน้าหงายหลังก็ต้องตั้งใหม่
เหรอ
ต้องตั้งใหม่ถ้าไม่ได้จริงลืมตาเลย
นั่งคล่องได้ไหมลืมตาอย่างเงี้ย
อ่าฝึกก่อนฝึกใหม่ๆก่อนลืมตา กำหนดใหม่พุท โธ พุท โธลืมตาดูและค่อยๆหลับตาว่าเออสิบนาทีเรา ยังเงอะไหม
อืม
มันค่อยๆทำให้ตัวตื่นตัวรู้เขาเรียกสัมปชัญญะต้องฝึก เพราะนิวรณ์มันจะครอบโยมไง มารมันจะครอบให้โยมนอนหลับ บางคนทำงานได้ทั้งวันนะนั่งสมาธิสิบนาทีหลับแล้ว เห็นไหม
<laughs>
มารมันเข้ามา นิวรณ์ครอบเรา นะ
เคยนั่งอยู่ ไปไปบวชชีบวชบวชแม่ขาวอยู่ที่วัดน่ะเนาะ อีตอนศีลห้าน่ะ สามวันห้าคืนห้าสามวันสองคืนนะอะไรนะ โอ้ยเงือบอยู่เรื่อย มันก็เลยก็ลืมตายอย่างว่านั่นแหละ คิดว่ามันจะไม่ได้อานิสงส์อะไรแล้ว เพราะมันทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้พูดตรงๆอย่างนี้แหละ
ได้ เพียงแต่ว่าได้ เหมือนตักน้ำแบบมันมันไม่
มันไม่เต็ม
มันมันไม่ได้ลงในในแก้วที่เราจะใส่มันสะบัด
เอา
มันก็เลยกระชอกหมด งั้นโยมจะต้องฝึกใหม่นะ นึกพุท โธ สติตั้งพุท โธ พอมีอาการปุ๊บโยมก็ต้องตั้งสติใหม่ถ้าไม่ไหวลืมตาเลย
อืม
ฝึกให้ตัวสัมปชัญญะมันตื่นก่อน นะ
ทำจนกว่าจะทำได้เนาะ
ใช่เพราะนิวรณ์มันครอบแล้วสติเราอ่อนไป ก็ต้องฝึกไป เอา โยมมา
ทีนี้จะกลับวัดเลยเหรอจะกลับสำนักเลยหรือ
ก็เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้วเพราะจะสี่โมง
สี่โมงแล้ว
เอาข้าวมาสักสามลูกข้าวมะลินะ
ค่ะ
และกับข้าวชุดหนึ่ง
เจ้าค่ะ
แล้ว พออยู่พอกินไหมอยู่อย่างนี้
ก็อยู่แค่สองคนเนี่ยแฟนไม่มีตั้งแต่เกิดเนาะตั้งแต่เป็นสาวมาก็ไม่เคยได้แต่งงานอยู่กันสองคนพี่น้อง
แล้วก็ใครเลี้ยงดู
ก็เลี้ยงกันสองคน <laughs> ไม่มีใครเลี้ยงไม่มีใครส่งเสียทำมาหากินอยู่อย่างนี้
ก็ยังพอมีแรงอยู่
ก็ยังมีแรงอยู่ปวดแต่ตรงเนี้ย
เอา แล้วถ่านไปหาไม้เองเหรอ
ทานนั้นไม่ใช่รับเขาขาย อาจารย์จะเอาหรือ
อ๋อไม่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 ไป
เหรอ เพราะว่ารับเขามาขายเขาส่งมาให้กระสอบละสามร้อย
เอาไว้ตรงเนี้ยไว้ตรงนั้นก็ตรงเนี้ย
อ๋อ
ถ้าวางตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้โหเต็มเลยเหรอเต็มลังนี่เหรอโอ้โห
โอ้ค่ะ
น้ำปลาเจ้าค่ะแต่โยมเอายืนไว้ค่ะโยมเอายืนไว้
ฮะ
ไม่เอานอนเจ้าค่ะมันก็เลยดูเต็มเจ้าค่ะ
โอ้เอาตั้งเอาตั้งเอา
เอาตั้งเจ้าค่ะ มันก็เลยสูงเจ้าค่ะ
เอาเอาเอามา
วางตรงนี้ค่ะคุณ
เอาข้าววางไว้เลย
วาง
อ่ะ
เอา
พี่อ่ะ
มีเดี๋ยวลองไข่
ค่ะ อ่า
มีข้างในครบหมดเลยนะ
โอ้ นะ
เอา เมื่อกี้กี่ลูกสามลูก
พอแล้วพี่ ถามลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
อ่าพัดลมไปตัวหนึ่ง
โอ้พัดลมให้ตัวโอ้ยอนุโมทนาสาธุเถอะค่ะ
อ่าไว้ นี่มาม่าอีกลังหนึ่ง
จ้ะ
เอานี่กางเกงเสื้อ
อ๋อชุดกางเกงเสื้ออีกค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาไว้ใส่นะ
ค่ะสองคนค่ะ โอ้ยอนุโมทนาสาธุเด้อ
แล้ว เดือนเดือนหนึ่งก็พออยู่ไหม
ก็ได้เงินเดือนหกร้อยก็สองคนพี่น้องนี่เนาะก็พันสองก็พอก็อยู่กันได้อยู่
คงเอาเงินให้โยมสักสองพันไป เอาไว้เผื่อจำเป็นใช้ สองพัน
เหรอ สาธุ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะไปแล้ว
นะคะ อ๋ออนุโมทนาสาธุเด้อ
อ่า ต่อเราเลย เอานี้ไปให้โยมด้วยไป
ลังเอาไว้ตั้ง
อืม อ้าว อ้าว ตั้งสติให้ดีนะ
จ้า
พุทโธนะอย่างเงือกนะอย่างเงือก
จะพยายามอยู่
นี่จะ อ้าวไป
กว่าจะถึงสระบุรีก็มืดแล้ว
น่าน่าจะมืด ไป โยมเสื้อแดงมาเท้าเอวเลยมีอะไรมีอะไรนึกว่าเขาป้องกันตัวก่อนคิดว่าพระ น่าจะมาแบบ บอกบุญเรื่องอะไรแน่ เราต้องมารับรู้เรื่อง คนรุ่นก่อนทำไว้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วโอ้นี่อยู่ไหม อยู่ไหมเอ่ย ไม่น่าจะอยู่หรืออยู่เนี่ย ฮะ ไปไปงั้นถ้าไม่อยู่ก็ไป สร้างกรรมดีโยม ทุกอย่างไม่มีสูตรสำเร็จนะโยมนะ เราบอกว่าบุญ อยู่ที่เราทำนะ กรรมอยู่ที่เราก่อ ถ้าสติเราไม่ย่อท้อต่อกรรมดีเราก็ต้องพยายาม พุทธเจ้าจึงสอนว่าวิริยะบารมี ขันติบารมี ต้องต้องมีถ้าไม่มีเราทำไม่ได้หรอก อย่าไปคิดว่าคนมันเท่ากันนิ้วก็ไม่เท่ากันนิ้วตัวเองนะ และความคิดคนก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วการกระทำคนก็ไม่เท่ากันความเห็นคนก็ไม่เหมือนกันอีก เออนี่นี่บ้านนี้กัน เมื่อกี้ อ้าวไปไม่เป็นไร ยังไม่พร้อมไปไป เราก็สั่งสม กรรมดีไป ตัวให้โยมดูแบบใช้ปัญญาใช้ความเห็นให้ตรงดูไป อย่าไปตัดสินใครนะดูไป เขาอาจจะป้องกันตัวเขาแบบหนึ่ง จริงๆมันมันก็ไม่เหมาะนะแต่ว่า วิธีป้องกันเขาอะ เขาอาจจะมองเราว่า ว่าเรา อ่านี่ ใครเอ่ยอีกทีเดินมาอย่างนี้ เอาช้าๆดูไปไปข้างหน้าก่อน ไปข้างหน้าก่อน อืม ใครเอ่ย ไปเถอะไป ไป ดู ไม่เหมาะรถจอด ไปเลย เดี๋ยวดู ตอนนี้ขนุนก็ปิดช่อง เปิดช่อง สี่โมง หกนาที กับโยมสองคนยังนิสัยยังต่างกันเนาะ แต่ละคนก็มีนิสัยไปคนละ คนละอย่างคนละแบบ แต่พอ สักพักเขาก็จะรู้ว่า เรา มาเพื่ออะไรและทำอะไรพอเขาเข้าใจเขาก็จะนั่ง สาธุกับเราด้วยเนาะ นี่แหละ ทุกอย่าง องคุลิมานยังไล่ฟันพระพุทธเจ้าเลยโยม ใช่ไหมแต่นั่นบารมีของพุทธะ ถ้าพวกเรานี่น่าจะตายโยม ตายแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ ก็โปรด องคุลิมานได้ เอาแค่นี้ก่อนนะโยมเจริญพร